Birthday to you
Happy birthday
Birthday to you
Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า
ขอให้เฮงๆรวย
อ๋อสาธุอ่าชีต้า
ขอให้เรามีสุขภาพแข็งแรงรวยๆแล้วขอให้มันมีอย่าพูดภาษาอังกฤษเยอะ
อ๋อ
ปิ้ว
อ่าพี่เกอร์
ขอให้แม่เฮงๆรวยๆ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกหวยทุกวัน ขอให้งานน้อย
โอ้ พอแล้ว
ๆ ขอให้ทำอาหารอร่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ๆงานน้อยก็จะงานน้อยก็จะไล่ออก
เอาหันอะไรขึ้นมาเดิมเนี่ย
งานน้อย
ได้
อ่าเอาก่อนที
ขอให้เลื่อนขั้นแล้วจะมีงานเพิ่ม
นี่กำลังจะได้เลื่อนขั้นแล้ว แต่ว่าแต่ว่าเงินไม่เลื่อน
อ่า อ่า
เอา
ก็กอดกอดกอดอ่าแม่จะเป่าแล้วนะ
แล้ว สู้ขอบ้าง
อ่า
ขอบ้างก่อนเถอะ
อ่ากดเลยลูก